Oh my god เยอะมากทุกคน Oh my god นี่ด้วย ข้างใน โอ้ เยอะมาก เยอะมาก นู่นด้วย นู่นด้วย นี่ด้วย นี่ด้วย โอ้ย
Mhm.
มันกำลังขึ้นเลยอะ เยอะเยอะเยอะ โอ้ย อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อุ้ยอุ้ย <laughs> เยอะเยอะเยอะ หัวดำๆมาก โห ขาสุดยอด กำลังกินเลยตะมูตะมิ Oh my god สวย สวยมาก งามมาก ทุกคนดูนี่ มันคือ สวยมากเลย แม่นบอก เบิ้งซอยกันนะ โอ้โห อย่างงาม <laughs> โอ้โห ชื่นใจ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียเฮียกิ้ง
Kannst du mal unten gucken, ob es oben sieht gut aus.
หุยอันนี้ดอกใหญ่อะทุกคน ปุ๊บ โอ้ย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 
Die kleine Blattmaus.
ปาด สุดยอด โอ้ยกำลังกินเลย มันดีมากเลยทุกคน โอ้ เอาปิดขวย อื้อหือ เป็นไงล่ะ เอา มีคนอยู่ข้างล่าง เอ้ยได้ได้ได้ นกไอ
Genau.
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่อีกดอกหนึ่งทุกคน แต่ดอกเล็กนะ ซุปอาจจะเป็นเห็ดเทเลโฟน โอ้โห ขายาว ซึบ โอ้โห นี่ นี่ ทุกคน เห็นบ่ทางเทิงพุ่น ดอกบักใหญ่เลย แต่เฮาสิขึ้นไปได้ไหน มันสูงขนาด คุณมือเด้อ เอ่อ Kannst du bitte such mein ตูดได้ไหม
Moment.
ฉันขึ้นไม่ได้ <laughs> ซูกไม้ตูดได้หน่อย โอ้ มันชันมากทุกคน มันขึ้นบ่ได้ เอ้ย ขอบคุณนะคุณจ่าโอ้โห แบบ อือหือ ดอกนี้สุดสุด สุดยอดเลยทุกคน โอ้ my god เฮ้ย บอกแล้วว่ามันมี โห อย่างคว้าเลยอะ อือหือ มีเพื่อนบ้านด้วย monster เห็ด ชื่นใจอะได้ดอกนี้อะ เนาะอุ้ยอุ้ยเฮีย โอ้เฮียเฮียเฮียสิลงได้ไหนเราประเทศนี้ ขึ้นได้แต่ลงไม่ได้ ทำไมเนาะ What? Oh my god.